ตอนที่ 93 ถ้าเห็นสายฟ้าเมื่อไหร่ละก็ให้เปิดใช้ skill หนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะ สัญญาณจากนายท่านตอนนี้แหละ เล็งไปที่ทหารวงนอกสุด ว้า มีคนลอบโจมตี จับตาดูนางเด็กนั่นเอาไว้ อย่าให้หนีไปได้ มีพวกมาด้วยเหรอเนี่ย ถอยไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ Thunderbolt คงจะใช้ป่วนศัตรูได้แค่ช่วงเปิดเกมเท่านั้น ต้องรวบรวมพลังทั้งหมดมาไว้ที่จุดนี้ แจ้งเตือน ระบบกำลังทำงานรวบรวมพลังงานทุกรูปแบบนั้นภายในร่างกาย รวมถึงกายาแก่งกฎแห่งวายุพสุธาและค้อนลาสันเทพเจ้า แจ้งเตือน คำเตือน การรวบรวมผสานพลังหลายชนิดนั้นจนเกิดปฏิกิริยารุนแรงอาจจะสร้างความเสียหายสาหัสแก่ร่างกายผู้ใช้งานได้ แจ้งเตือน เตือนภัยระดับสุดท้าย มีความเสี่ยงที่พลังงานนั้นจะหมดเกลี้ยงโดยสิ้นเชิงชั่วคราว นะนั่นมันอะไรกัน นี่คือการโจมตีรูปแบบใหม่ที่ซันนั้นอัดพลังทั้งหมดสร้างขึ้นมาขอตั้งชื่อว่า ระเบิดแห่งความตาย นะนี่มัน ปีศาจปีศาจสัตว์รีบกางบาเรียป้องกันเร็วเขา นะหนีเร็วเฮ้อ นี่คือพลังของนายท่านเหรอ ไม่มีทางที่ฝีมือของยายเด็กนั่นแน่ มันคืออะไรกัน การโจมตีเมื่อคู่นี้รุนแรงมากฝีมือใครกัน ค่ะคุณหนูอภัยให้กับผมด้วยเถอะตอนนั้นสันน่ะโดนขู่จึงไม่มีทางเลือกขออภัยด้วยจริงๆโถเว้ยสภาพแบบนี้เอาชนะยายเด็กนี่ไม่ได้แน่ ฉันก็อยากให้แกสำนึกผิดอยู่หรอกนะแต่ว่าไม่ใช่ขอโทษฉัน เดี๋ยวก่อนถ้าจะฆ่าละก็ฆ่าพวกมันเถอะครับได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ ตายกันไปให้หมดนั่นแหละ พ่อคะหนูล้างแค้นให้แล้วนะ เป็นไงบ้าง จัดการเรียบร้อยหมดแล้วสินะ เป็นอย่างที่นายท่านบอกจริงๆ ทั้งหน่วยพิเศษและหน่วยนายพลที่หักหลังพอ ข้าเก็บพวกมันไม่เหลือซากแล้วล่ะ ซากุระทำได้ดีมาก ขอบคุณมากค่ะ บุญคุณครั้งนี้ฉันจะไม่ลืมไปตลอดชีวิตเลย ฉันอยู่ตรงนี้แล้วพักผ่อนเถอะค่ะ ตอนที่ 94 ที่นี่คือส่วนลึกในจิตใต้สำนึกของฉันเหรอ เนื่องจากฝืนผสานพลังงานหลายชนิดทำให้ตกอยู่ในสภาวะวิกฤต ระบบนั้นกำลังเริ่มโปรโตคอลระดับสูงสุด เปิดใช้งานฟังก์ชันพักฟื้นร่างกาย ระบบกำลังซ่อมแซมสุขเสริมและอัปเกรดเวอร์ชันโดยอ้างอิงจากข้อมูลการต่อสู้ที่ผ่านมากำลังอัปเดตเวอร์ชัน 30% 70% 100% การอัปเดตเวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์ เนตรสวรรค์ได้รับการอัปเดตอัปโหลด smart module เรียบร้อยแล้วปลดล็อกฟังก์ชันพรีเมียมแซดของเนตรสวรรค์แล้วแซดเหรอ ตรวจพบการประสานพลังงานที่มีความเสี่ยงสูงถึงแก่ชีวิตโดยพลการ เพื่อป้องกันการทำลายล้างจากปฏิกิริยาต้านของพลังงาน จึงได้เพิ่มระบบสนับสนุนการผสานพลังงาน การผสานพลังงานด้วยการคำนวณและการสนับสนุนจากระบบจะช่วยผสานพลังงานต่างชนิดและต่างธาตุได้อย่างปลอดภัย เพิ่มความรุนแรงและการควบคุม skill ขึ้นอย่างมหาศาล ระบบวิวัฒนาการแล้ว ตรวจพบค่าประสบการณ์ที่สะสมจากการต่อสู้ที่ผ่านมา ยืนยันการโจมตี critical ด้วยเดสโบสำเร็จระหว่างการต่อสู้ เพิ่มโบนัสแล้วกำลังคำนวณค่าประสบการณ์การต่อสู้ เลื่อนระดับเป็นเลเวล 30 เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เป็นเพราะว่าโบนัสค่าประสบการณ์สะสม หรือว่าค่าประสบการณ์ที่ต้องใช้นั้นลดลงตามการอัปเดตกันนะ การอัปเดตเวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์แล้วเลเวล 30 อัปโหลดฟังก์ชันใหม่การประสานพลังงานเรียบร้อยแล้ว อัปเดตเนตรสวรรค์แล้วฟังก์ชันอื่นๆถูกรวมเข้ากับเนตรสวรรค์ การอัปเดตระบบคัดสรรเทพเจ้า เสร็จสมบูรณ์แล้วกรุณาตรวจสอบรายละเอียดด้วยตัวเอง ปัจจุบันสามารถควบคุมพลังของค้อนลาซันเทพได้ 30% สามารถใช้ค้อนลาซันเทพเป็นอาวุธได้ โบนัสก้อนโตต้องแลกมาด้วยค่าตอบแทนที่สูงลิ่วสินะ ตรวจสอบครบถ้วนแล้ว การตรวจสอบเสร็จสิ้น เลเวล 30 อาชีพปัจจุบันนักลอบสังหาร อุปกรณ์เกาะทมิฬ ชุดปลอมตัว ชุดมนุษย์ สมิงจิ้งจอก อาวุธ ค้อน ลาซันเทพ 30% สกิล Thunderbolt Death Bolt สกิลที่คัดเลือกไม่มี ค่าพลังต่อสู้ 40,700 เฮ้อ ระบบช่วยฉันไว้งั้นเหรอ นึกว่าเธอเป็นคนช่วยไว้ซะอีก นะนายท่าน เจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่าคะ ซากุระไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่เป็นไร นายท่าน ท่านหลับไปวันหนึ่งกับอีกหนึ่งคืนเลยนะคะ แล้วยังคางอย่างทรมานอีกด้วย เหงื่อน่ะก็ท่วมตัวไปหมด ฉันเป็นห่วงแทบแย่ ขอบใจนะที่ช่วยดูแล ดีจริงๆที่ตื่นมาแล้วมีเธออยู่ อย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะ เป็นเพราะว่าท่านนั้นยื่นมือเข้ามาช่วย เรื่องการแก้แค้นของฉันแท้ๆเรื่องแค่นี้น่ะมันเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วค่ะ โอ้ย ฮ่าฮ่าจะเจ็บนิดหน่อยนะ ตายตายจริง ท่านยังเจ็บอยู่นี่นาขออภัยด้วยค่ะ ค่ะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจจะ ฮ่าฮ่าฮ่าซากุระนี้น่ารักจังนะ อย่าหัวเราะสิคะ โอ้ย พอหัวเราะแล้ว แผลมันก็โอ้ย เป็นอะไรไหมคะ ฉันอยู่ต่างโลกได้แค่3วัน พองั้นก่อนจะถึงตอนนั้น พวกที่มีชื่ออยู่ในสมุดโน้ตของซากุระ ฉันจัดการเก็บพวกมันเรียบ ที่เหลืออีก 24 คนนั้นรวมกับที่จัดการไปก่อนหน้านี้ 33 คน พวกเรานั้นตามล่าและก็สังหารพวกมันจนสิ้นซาก หลังจากที่ level up บางครั้ง ฉันก็จัดการศัตรูได้ก่อนที่ซากุระนั้นจะลงมือด้วยซ้ำ ปฏิบัติการกวาดล้างที่ทำให้พวกเศษเดนต้องเกรงกลัวจบลงในวันที่3 เท่านี้ความปรารถนาสูงสุดของเธอน่ะก็เป็นจริงแล้วนะ จากนี้จะเอายังไงต่อล่ะ ท่านจำที่ข้าน่ะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ว่าท่านพ่อนั้นพยายามที่จะทิ้งอาวุธประจำตระกูลนั้นไว้ให้ข้า ระหว่างที่นายท่านนั้นหมดสติ ข้าน่ะกลับไปที่ป้อมปราการ แล้วก็ค้นทุกซอกทุกมุมแล้ว แต่ก็หาไม่เจอเลย แต่ว่าหลังจากนั้นฉันก็รู้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหน เอ๊ะ ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ท่านแม่ค่ะ ท่านแม่เป็นมนุษย์นะคะ แม่มนุษย์งั้นเหรอ หมายความว่าไงฉันนึกว่าแม่ของเธอนั้นเสียไปแล้วซะอีก ค่ะ ท่านแม่ของข้าน่ะเป็นเจ้าหญิงของเผ่ามนุษย์ หลังจากที่คลอดข้าท่านน่ะก็ถูกพาตัวกลับไปยังดินแดนมนุษย์ ข้าน่ะก็เลยไม่เคยเจอท่านมาก่อน ตอนเด็กๆ พอถามพ่อว่าท่านแม่ล่ะ ท่านนั้นก็จะเงียบไปแล้วก็กอดข้าไว้แน่น การจะไปพบท่านแม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในดินแดนของมนุษย์ แล้วถึงไปน่ะก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอไหม ได้เจอสิ ต้องได้เจอแน่นอน เพราะมีฉันอยู่ด้วยทั้งคนนี่นะ แต่ว่าดินแดนมนุษย์มันอยู่ไกลมากเลยนะคะ นายท่านมีสัญญากับราชาสัตว์ป่าอยู่ไม่ใช่หรอ รู้อยู่แล้วนะ แต่มันจะประจวบเหมาะพอดีเลย ใกล้ถึงเวลาที่ฉันนั้นต้องบอกความลับของฉันกับเธอแล้วด้วยอีกอย่าง ฉันมีแผนสำหรับเรื่องหลังจากนี้แล้วล่ะ